มีแต่โต๊ะกินข้าวที่ว่างเปล่าเฮ้ยบ้านสกปรกจริงๆ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน และในวันนี้อันจีจะมานำเสนอเกมจาก Play Store นะครับ เขาก็ได้มีชื่อเกมว่า 3D แปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยว่า Kimodameshi หรือว่า 3D Kimodameshi เราไปดูตัวเกมกัน เริ่มได้ โอ้โห feel ได้ว่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ไม่รู้เป็นบ้านของใครนะฮะ บ้านเราหรือว่าบ้านที่มีการฆาตกรรม เอ๊ะมีถังน้ำมัน น่าจะมี การฆาตกรรมมาก่อนหรือเปล่าครับ เริ่มต้นเกมมารู้สึก วิโวกวิหวงเหวงยังไงก็ไม่รู้ จะลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตัวเกมก็จะเดินช้าๆนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีปุ่มวิ่งปุ่มอะไรนะฮะ คงจะเป็นการสำรวจไปทั่วบ้านนะฮะ นี่คือรูปภาพเก่านะครับ ใครเอาไม้อะไรมากั้นในห้องน้ำวะเนี่ย ไม่ให้ไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้กันนะครับ เฮ้ย สวัสดี มาริกิ เรียกมั่วๆนะครับ ชื่อเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าน้องตุ๊กตาชื่ออะไร บ้านเก่าทรุดโทรมดีแฮะ เหมือนจะรกร้างมานานนะครับ มีการแตกหักของกระจกด้วยนะ ไม้อะไรเด่นๆ แดงๆ มีรอยขีดข่วนให้ไม้แปลกๆนะ อ้าว แตะได้ด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นการปลดล็อกไม้นะฮะ ปริศนาน่าค้นหาจริงๆ บ้านหลังนี้ ไปดูมาริกิกันดีกว่า <laughs> อะไรวะ ใครวะน่ะเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย ออกมาทำไมเนี่ย เป็นวิญญาณแกใช่ไหมเจ้ามาริกิ อีสนนัก ตีตูดลาย เด็กดื้อ สำรวจไปเรื่อยนะครับ น่าจะเป็นการสำรวจไปทั่วๆเอ๊ะเสียงอะไรวะ นั่นแน่มีการเล่นซ่อนหาด้วย วิ่งผ่านหลังไปเสียงเจ้าใช่ไหมเนี่ย ตีจับตีตูดลายนะมั้งตุ๊กตาเด็กดื้อนี่ไหนนี่ไอ้วิ่งไปไหนวะ นั่น โอ้เป็นการเปิดทางนะครับ ลักษณะเกมอย่างนี้เปิดทางให้เราไปนะฮะ มีใครอยู่ไหม ไม่มี น่าจะขึ้นไปข้างบนฮะ ลองขึ้นไปดูฮะ กดแท็บ เฮ้ยสวัสดีวันนี้วันเข้าพรรษาพวกเจ้าไม่ไปลอยกระทงกับข้าหรือ ประตูแง้มด้วย มีอะไรอยู่วะ เข้าไปดูนะฮะเฮ้ย หมวกนะฮะ ลักษณะเหมือนหมวกก่อสร้างหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะฮะ ชั้นนี้มัน วังเวงอยู่นะฮะ ภาพวาดเก่านะครับเดี๋ยวเข้าไปในห้องเล็กๆห้องนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนกับห้องเด็กนะครับ เหมือนก็จะเป็นห้องเด็กนะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าตุ๊กตามาริกิตัวเมื่อกี้จะวิ่งขึ้นมาหรือเปล่าครับขาใครวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะ ดูหน่อยดิ ตุ๊กตาแน่เลยเนี่ย ตุ๊กตาหรือเปล่า <laughs> สวัสดี ไอหัวทอง มานั่งอะไรตรงนี้ไข่วะเนี่ย อุ้ย ไข่วะ ใครมาคุมโปงอยู่ หลอนนะโอ้โหโอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ข้างในนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะ แปลกๆเว้ยบ้านหลังนี้ ระเบียงข้างนอกก็มืดนะฮะ เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ก็รู้ว่าน่ากลัวก็ยังเข้ามากันอีกเป็นภาพวาด น่าจะเป็นฝีมือของเด็กนะฮะ ยังอยู่ดีเปล่าน้อง <laughs> มึงมองตามกูด้วย เฮ้ย ดูมันยังมองตามมาอีกนะ อีเด็กเปรต เหมือนจะมีเสียงโทรศัพท์ดังมาจากข้างล่างวะครับกดแท็บเข้าไปดูกันนะฮะ ดังมาจากน่าจะโซนนี้นะครับเสียงโทรศัพท์ดังนะฮะ เดินต่อไปเรื่อยๆครับไปตามเสียงสายโทรศัพท์นะฮะ ลองคลิกดูซิ ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ตรงไหนวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ้า แม่ มาหลอกมาหลอนกันอย่างนี้ หัวใจวายทำไง เสียงโทรศัพท์น่าจะมาจากในโซนนี้นะฮะไม่รู้อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมลอง ตามหาดูก่อนฮะโหนี่รู้สึกว่าจะเป็นห้องครัวนะฮะจะเป็นโซนห้องครัวเก่าๆนะฮะ ตรงนี้ประตูอะไรคลิกไม่มีอะไร เก่าทรุดโทรมทีเดียวเลยนะฮะ เหมือนกับจะมีการ น่าจะทะเลาะวิวาทมาก่อนฮะถ้วยชามแตก น่าค้นหาทีเดียวนะฮะ มีใครอยู่ไหม เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยคิดจะเปิดก็เปิดอุ้ยตกใจหมด หน้ากากอะไรวะเนี่ย ไร้สาระจริงๆพวกนี้นี่ถูรอยเลือดฮะ ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครวะ อุ้ยน่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะ เรารู้สึกว่าเราจะลุกล้ำมาในเขตที่ไม่ควรจะมานะ เอ้ยตุ๊กตานี่ว่า โธ่เมื่อกี้นึกว่าขึ้นไปอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างล่างวิ่งซนจริงๆเลยไอ้เด็กเวรนี่เฮ้ย รอยเลือดน่ากลัวจริง ว้ายอะไรวะเนี่ย มึง โทรศัพท์ดังไม่เลิกนี่ มีอะไรกูยิ่งกลัวอยู่มาทุกทิศทุกทางเลยเว้ยเฮ้ยบ้าให้ อะไรอีกวะเนี่ย กูขึ้นไปวิ่งข้างบนนี่กุมารน้อยนี่ มันก็ยังอยู่นี่นี่หว่าแล้วใครวะน่ะ ฟู ไปตามเสียงข้างบนฮะ ลองไปตามเสียงดูครับว่าใครอยู่ข้างบนฮะ เราต้องออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า อย่าไปอยู่มันนานนะที่นี่น่ากลัว อะไรวะ ไอ้น่าจะเป็นเจ้าของภาพนั้นนะครับ เฮ้ยมันเอามีดมาขู่กันด้วย เอามีดมาขู่กันด้วยนะครับ เฮ้ย ไปต่อดีกว่า ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก บ้าน ไร้สาระไม่มีอะไร ภารกิจต่อไปของเราต้องไปตามเสียงตรงนั้นนะครับกดแท็บเข้าไป <laughs> สวัสดีไอ้กูไปด้วยดิ จะไปไหนวะ ขอไปด้วยดิ โถ่เอ้ย กระจอก มีแดข้าหรอก มีอะไรไหมในตู้เนี่ย น่าโมโห แย่เสือตื่น มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมวะไอ้ลูกตาไปไหนวะ แล้วเสียงอะไรวะน่ะ ใครขโมยลูกตาตุ๊กตาตัวนี้ไปวะ ไหนวะ อะไรเสียง มึงเล่นอะไรกันเนี่ย มึงพากันเล่นอะไรกันวะ โอ้ยอยู่ทุกที่เลยเหรอเนี่ย บ้าจริงๆเลยห้องเล็กๆมันทำอย่างนี้ก็หลอนดีไปอย่างอะ โอ้ยเอาอีกแล้ว หลอกกูทำไมเนี่ย กูอยากจะรู้เบาะแสหลอกกูทำไมอยากรู้จริงๆเลย ไปตามเสียงดีกว่า พื้นก็ออดแอดออดแอดเอ้ย นี่กลมๆโอ้ยประตูห้องนี้นี่เองโธ่ตกใจนึกว่าใครมาเปิดประตู มาเจอกันหน่อยดิ อยู่ในนี้นี่แหละ อีตุ๊กตา มาริกิยังอยู่ปะเนี่ย เป็นห้องเหมือนจะเป็นห้องส่วนตัวนะฮะ มีแฟ้มเอกสารนะฮะ ผูกไปตามกาลเวลาผ้าม่าน อันนี้อะไรลูกศรอะไรวะ กดไม่ได้นะเหมือนกับเราเดินสำรวจเฉยๆเนี่ย ก็คอยมาเป็น ตัวตลกให้มันมานั่งหลอกอยู่เนี่ยแหละ มีใครอยู่เปล่า อะไรอีกเนี่ย อะไรวะ เจอกูหน่อยดิ ชักจะโมโหนะ ชักจะโมโหแล้วนะ เอ้ยอย่านะ ไม่มีว้ายมึงแย่อะไรเข้ามาจากหน้าต่างวะน่ะบ้าจริงเลยเอาทุกทางเลยเฮ้ยเอาอีกแล้ว มันเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย ทำท่าจะไม่ดีแล้วสิบ้านหลังนี้ โอ้ยไฟวีวิวับ ชักจะไม่ดีแล้วฮะ มีอะไรจะบอกเปล่า ไม่มีว้าย เอาอีกแล้วไก่ภาพวาดนี่มีเปล่าวะตรงนี้ อะไรจะออกจากบ้านหลังนี้สักทีวะเนี่ย เดินไปเดินมาให้มันหลอกเนี่ยแหละ บ้าจริงเลย ไม่น่าเข้ามาเลย ไปไหนต่อเนี่ย ตัวแม่มันเลยเมื่อกี้นี้ ลงก็ไม่ให้ลงนะฮะเมื่อกี้ไม่ให้ลงนะครับ เอาไอ้นี่ก็หายไปอีกเอาเข้าไป อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ตุ๊กตาเนี่ย เฮ้ย มึงพากันสมหัวหลอกกู ไอ้เด็กเวรมึงไปเลย มึงกลับไปหาแม่มึงเลยกูไม่ช่วยมึงแล้วเด็กเวร To be continue นะครับ ลักษณะตัวเกมอาจจะมีภาคต่อนะฮะ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าภาคต่อนี้เขาสร้างเสร็จหรือยังนะฮะก็ไว้ถ้าเกิดผมเจอภาคต่อของเกม 3D นะฮะเกมนี้นะฮะ ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกนะครับว่า เนื้อหาตัวเกมภาคต่อไปจะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปถัดไปผมอาจจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีๆหรือว่ารีวิวเกมผีต่างๆให้เพื่อนๆฟังครับสวัสดีครับ